คลิปนี้นะคะอิงจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนปกคลิป การใส่tag ในคลิป การใส่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอกันค่ะ สวัสดีค่ะอิงจากช่องอิงคัทตัดคลิปค่ะ คลิปนี้นะคะบอกก่อนว่าสำหรับมือใหม่เนาะ การที่เราจะไปเปลี่ยนปกคลิปนะคะ ใส่tag รวมไปถึงใส่คำอธิบายใต้คลิป ถ้าเกิดว่าเราทำในโทรศัพท์มือถือนะคะ เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอป จากนั้นนะคะเราเข้ามาในแอป YouTube Studio ตรงหน้าแรกเนี่ยค่ะจะมีวิดีโอล่าสุด สาม อันที่เราโพสต์ไว้นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนปกคลิปของวิดีโอก่อนหน้านี้ ให้เรามากดที่ขีดสามขีดข้างบนซ้าย แล้วก็ไปเลือกที่วิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกคลิปที่เราอยากจะเปลี่ยนเลย ยกตัวอย่างเช่น อืม ยังเลือกอันนี้นะ อันแรก จากนั้นนะคะให้เรามากดที่รูปดินสอ ตรงข้างบนมุมขวาค่ะ การเปลี่ยนปกคลิปนะคะ ให้เรามากดที่ตรงนี้เลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำปกคลิปเองนะคะ ทาง YouTube เขาจะเลือกรูปภาพขนาดย่อให้เรา สาม แบบ เราก็มาเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำปกเอาไว้ ทำเตรียมเอาไว้แล้วนะ ให้เรามากดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราเตรียมไว้ได้เลย จากนั้นนะคะ เรากดเลือกค่ะ ทีนี้วิธีการใส่tag เลื่อนมาข้างล่างสุด จะมีคำว่า tag อยู่นะคะ การใส่tag นะคะ เราก็ควรจะใส่tag ที่เกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปของเรา หรือว่าในช่องของเราก็ได้ ส่วนคำอธิบายนะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถแก้ได้เลย เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ จากนั้นถ้าใครมี playlist เนาะ เราก็เลือก playlist ได้เลยค่ะ การที่เรามี playlist นะคะ คือจะเป็นโอกาสเลยแหละ ที่จะทำให้ยอดวิวสูงขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่มี อิงเคยทำคลิปสอนทำ playlist ไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะตั้งเวลาคลิปนะคะ เรามากดตรงนี้เลยค่ะ ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำคลิปล่วงหน้าเนาะ มาตั้งเวลาตรงนี้ได้นะคะ อ่า โอเค เรามาดูตรงนี้กันนิดนึงค่ะ อันสุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่าวิดีโอที่เราทำเนี่ยไม่เกี่ยวกับเด็ก เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ ว่าไม่เกี่ยวกับเด็กนะคะ วิดีโอที่สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัด อย่างเช่น คนที่กดติดตามหรือกดกระดิ่ง จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะ เอ่อ แสดงความคิดเห็นไม่ได้ แล้วก็โฆษณาจะหายไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะ มาตั้งค่าตรงนี้ด้วยค่ะ จากนั้นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดบันทึกค่ะ เรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ได้เลยนะ ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ